ทำเมนูอะไรดีอันนี้มีปลาตะเพียน โอ้ตัวใหญ่เนี่ยฮะดูดิ
คนให้ทั้งนั้นเลยเช้า
ปลาตะเพียนตัวเล็กกลางใหญ่สามตัว ตัวใหญ่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะขอดเกล็ดสะเอี่ยมสะอาด ไม่มีไส้ มีปลาตะเพียนใช่ไหมนี่ปลาตัวนี้ใช่ปลาตะเพียนไหม ใช่ไหม
เขียน
ตะเพียนเหมือนกันเหรอ ปลาตะเพียนอ่าแล้วก็จะมีนี่ บวบแล้วก็ถั่วฝักยาวบวบปลูกเองถั่วฝักยาวปลูกเองไม่ได้ใช้ยา
เขาเอามาให้
ปลูกธรรมชาติมีเพื่อนบ้านนำมาให้แต่เช้าเลยวันนี้รู้ทำเมนูอะไรดีเนี่ย อ่าแล้วติดตามอ้าวแกงเลียง
แต่แกงเลียง
อันนี้อะไรทอดเหรอหรืออะไรดี
ทอดได้ต้มยำได้
ทอดได้ต้มยำได้นะปลาตะเพียนแล้วก็มีผักลิ้นฟ้านี่
แหมคนใจดียายเลียงอ่ะฟักทองแกงเลียงพอดี
นี่มีฟักทองอีกอ่ะฟักทอง อ่ะนะ
อ่ะมีปลาย่าง
ปลาย่างอีกอ้าว
เขาก็เอามา
นะที่แน่ๆวันนี้มีเมนู
ครบครบครบองค์ประชุมวันนี้
เลียงแกงเลียงนี่คืออะไรเนี่ยปลาปลาย่างลมควันเหรอ
ปลาย่าง
ปลาช่อนปลาช่อนใช่ไหมปลาช่อนย่างลมควัน
อืมอืม เออก็แช่น้ำ
โอ้นี่เมนูนี่อะไรชัดเจนมากนะเออแกงเลียงนี่มีครบเลย นะแล้วก็มีฝักไม่ใช่ฝัก บวบถั่วฝักยาว ฟักทอง แล้วก็ข้าวโพดเดี๋ยวไปหาข้าวโพดมา ที่ตลาดใบแมงลักอะไรต่างๆอ่ะโอเควันนี้มีเมนูเนี่ย นะแกงเลียง
คนใจดี